สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
ตอนนี้อยู่กับเอื่อยวันคนสวยเนาะหลังจากสาวหน่อยมาหอดบ้านบ่อสุกดะมื้อนี้วันเพิ่นสิพาสาวหน่อยไปเบิ่งกล้วยเนาะทุกคน
สวย ไป
กล้วยที่หลังบ้าน
ตัดกล้วยแม่นลองไปเลาะเบิ่งว่ามัน
ไปะ บาเทื่อ
กล้วยหลาย
มีกล้วยแก่
มามันมีตัว
หลายเลยเลย
แล้วบ่
สุกเนาะ
ชาวหน่อย
ไปสิสายปานสบายดีนี่ดิ
สบายดี
สไลด์สบายดีป่ะดู
โอ้ สามสิแล้วเนาะไปน้องรัด
ผมยาวอ่ะ
เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกล้วยเนาะทุกคนว่ามันสิสุกดะบ่โอ
จักหน่อยเจ้าก็ยาวคือกันกับ้
บรรยากาศงามอหลีอืมผมเพิ่นยาว
ตอนนี้มาฮอด
อากาตาเอาไปบ่
แม
บ้านเนาะมาแบ่บ
นมาเยี่ยมยามมาแบบบ่ได้บอกได้
บ่ได้บอก
น้องดาดกับตัวซะหน่อยว่าแซดแล้วเพิ่นน่ะที่จริงหั่น
บ่ได้แซ
บ่ได้แซดพากันมาแบบลงๆเลยนะบ่ฮู้บ่ฮู้บ่คิดอีกว่าบ่สุกสิอยู่เฮือนหยังซี่นะมาเลยเออเห็นแต่อีแม่กับอีพ่ออยู่เฮือน
ด บ่ เออ
ก็เลยว่าพวกเจ้าไปหน้าเช้าปีใหม่
เออ
ไปกินแกงหน่อไม้ปะไปทุกคน เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศยามแลงบ้านบ่าวสุกเด้อหลังจากข้าบ่ได้มาผู้ดีประมาณสี่เดือนเนาะพี่น้อง
พ่อจ้ะ
อ๋อแต่ลำหน้าพุ่น
แม่นบ่
ประมาณสาม
สี่เดือนก็เกี่ยวเขาแล้ว
สามเดือน
ประมาณสองเดือนกว่า
บอกอีเมลว่าสามสี่เดือนเขาก็เลยว่ามันเราซะ
หายก็มี
ว้าบรรยากาศดีเนาะสายปานสายปานสิพาไปบ่มื้อนี้โอ้สายปานสิพา เอฟ ซี สาวหน่อยไป ไปเบิ่งกล้วยเนาะ เขาสิไปไปตัดกล้วยมากินแล้วก็เฮ็ดอบกินเนาะสายปาน
โดย
อ้าบรรยากาศอุ้ยบักแข้งเขาอยากกินลาบเผาหั่นนะ
หลายหอยเสลีบ่อึด เอ้าหมูเพนนี่ก็ลาบเท่า
ฮะแหละเขาเห็นจะเอาลงป้าหิวเลยหิวอยากกินกับเขาว
ดูพี่เอ้ย
ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่
เดี๋ยวจังกินข้าวกันได้เช้าหน่อย
โดย
อันนี้มันแก่แล้วใช้สิแบก
เออคอยถือเองก็ได้
อันนี้
ใส่
อันนี้มันจอง
โอ้
โอ้สายปานจะว่าจะปีมาทางพี่ลูก
ขนาดให้งามมันยังบ่งามเลยว่าเนาะ
เออนี่บอนนี่แห้งบอนแบบว่ามันถือกน้ำขี้สีกอิหยังหั่นนะ
เป็นมันดำหนาไม่ใช่หยา
เขาปีนี้
ไปพี่น้อง
เขาปีนี้หายแห้งขนาด มาตั้งแต่ลำหน้าพุ่นเนาะจนเขาอันนี้เนาะ
คอยเออ คอยคิดว่าสาวน้อยว่าดำหน้าอันนั้นว่าสุกปีเดียวว่าเขาเรื่องสิเนาะเขาย่านนี่ดีว่าจาก
เอ อเป็นน้ำเจ้าอยู่
ฮักคอกาพร้อมเนาะ <laughs> ย่านอยู่พี่น้องเลย
อู้กระทานตรงนี้เป็นดอกอะ
มันตั้งเป็นเนาะพี่น้องมันเป็นอ่าแต่ละปีเออ
บ่งไปกินตำหูเด้ เป็นน้ำปีน้ำท่วมพี่น้องปีนี้น้ำท่วมสองรอบ
น้ำท่วมมันก็เลย บ่งามเนาะเขาบ่งาม
สองรอบแล้วก็ท่วมมากต่อท่วมกาแล้วกับลำแล้วพอดีตอนมันหยาพอดี
เออ เออ
เกิดบ่ได้
น้ำก็ท่วมเนาะ
ใหญ่บ่ได้
มันจะหนาเฮางามเลยว่ะ
ฮะ
ใช่
แก่ดิ
จื้ออีกไร
ยื้อได้เฮ้ย
นี่ซะหน่อยนี่ของข่อยจื้อนี่วันนี้คนเดิมใหม่นี่ข่อยตั้งกล้องอย่างเดียวจื้อว่าลงลาดนี่แม่นเบิดเลยนะเห็นบ่งามของข่อยเด้อ
งามอีหยังเดืองบ่เหลืองเลย
บ่เพิ่นกระเดืองเบิดนั่นแหละบอกว่ามันบ่ตายหั่นนะป้ายมันอยากเดืองหน่อยหนึงเนาะทุกคน
บ่น้อย
เฮ้ยหันก็แก่แล้ว
ตัดเอาเลยเดี๋ยวนะเออวันไป เดี๋ยวเราสิมาตัดกล้วยเนาะพี่น้องมาเลือกเบิ่งตัวมันแก่แล้วเราก็สิตัดไปบ่มไว้ใส่
นี่เด้หอย
หมด
ปอดมาแล้วน้องรัดจังมาเก็บ
จะมาไต่มัน
อืม
ไปไต่พุ่นน่ะ
เอาตัวแรกก่อนตัวหุ่นก่อนบ่
โอเคนะ
มาอินดิ
หรือว่าเบิ่งตัวนี้ก่อน
ไปเอาด้วยนะก่อน
ไปสะปานยัง อู้สาวน้อยมักมักบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ยมาเล่นกับสายป่าน สายป่านเพิ่นพามาเอากล้วยมื้อนี้ กล้วยลายไอ้ดีอีแม่ว่าขายขายไรเดี๋ยวหาแสนเพิ่นว่าเพิ่นได้ขายเพิ่นขายกล้วยหลายปีนี้
ฮะ เออ
กล้วยเป็นหลายขนาดเนาะพี่น้อง
ได้อยู่เนาะ ปานยางน้ำดังเบิ้งแม่ขายางน้ำดังแม่สิทางปากก่อน
เออมันหก อันนี้หน้าไผเกิดบ้าน
น่าตี
หน้าเขาเจ้า
ฮะ
หน้า
เอาว่าไม่น่าจะจีบป่ะ
ตัวนี้แหงเหลืองเนาะตัวนี้แหงเหลืองก่อนหน้าเจ้าอีก
เขาลำรุ่นนี่ตัว
เออปะ เล่กล้วยโอ้ยังทันตึงตัวนี้
ตัวนั้นพุ่นผู้ปีอันใหญ่ดีเนาะ
ยังไปดู เออ
ปีกับมี่อยากกินข้าว
ตัวพ่อ
เฮ็ดกระปุ่นเออ
ปุ้นเนาะ
แกงปีก็แสบไป
แกงสไก่เนาะ
แจ้งบอก
เออ
มีไก่มีหมูบ่ล่ะ
มีแต่ไก่หมูกับมี
เออแกงสไก่ค่ะเออ
ข้าวย่างมาจิด่ะ
เฮ็ดคือกินแบบเนี้ยอันนั้นเนาะแบบแม่ม่านเขาออกดุค่ะนะเขากินให้มันมีน้ำนุ่มมันเด้
เออ
แถวไร
แซ่บเขายังมักคือกัน
แม่
มันแซ่บ
แต่ละปีตัวนี้สุดเด้อเนาะตัดกันเนาะ
เออ ตัดเอาปีเลย
พี่บอกมืออื้อจะตัดเป็นยังหรือว่า
เดี๋ยวให้
ห่วยตัดไปโดดแล้วบ่รู้นะ
ตัดได้เดี๋ยวนะเฮาได้มาเดี๋ยวดิ อ่ะโอ้ยบ้าเขาให้นางวาดซะสูง
ว้า ว้าว้า
ได้อยู่บ่ เย้
ต้องให้โดด
มึงนึงนี่จนถือจนถืออันนั้นมันจนสิขาด
เออมันสุด มันสุดเดี๋ยวเราเอามา
ถือใจมัน
สุดแล้ว พระบทก็ว่าจะเอากระตาเพิ่นว่าบ่เอาหรอก พี่กล้วยตัวพี่
ตัดกล้วยมันดำเลยนะเอาไปแกงเลยเถอะ
ด้วยมัน
ป๊อดพี่น้อง ป๊อดกล้วยจะเป็นตึง
ตึงเนาะ
เออตึงอะไร
อู้ตึงค่ะเกินตัวนี้
เครื่องเครื่องเครื่อง
อุ้ยแบกเมื่อไว้บ่อยู่หุ่นแนมแน่อีกบาดนี้
ป๊อดมีแต่หน่วยเครือใหญ่ๆมัน
ต้นนั้นนะค่ะอันนั้นเด็กเรื่องเลย
เนาะ
เอาอันหนึ่งก่อน
ซื้อคนละเครือนี่ไป
มีหลายเครือเฮ้ย
อ่ะตัด
เอาสองเครือบ่
ตัดอันนั้นกล้วยเลยบ่ตัดอันนี้ก่อน
ตัดใส่เฮ้ย
ตัดหนีมันก่อนแต่ว่าเนาะ
ตัดนี้ก่อน
จะสิห่านเด้อไอ้บ่
เออหั่นมันลงเลย
เออห่านก็ห่านห่านแต่พุ่นเลย
ให้เราหยอกมันเลยจ้ะ
เออ
เอาเด้อ
เออ
เต็งเกาะกันนะเนาะ
เอาไร
ได้
สุกมันข่าวไหน
จีเออได้นะเออ ป้าบีนี่ตึงอะดิเครือนี่ มีแต่ตัวตึงๆแล้วก็เครืออันข้างในอีกอันนึงเนาะพี่น้อง
โน่นเนี่ย
อ่ะ
ไปดูอีกชุดนึงนะยาอยู่จะมา
เอาหยวกมันเลยวัน
เอาเลยบอสตัวหันเออปะเออบ้าน
เอาได้จะบอกอยู่ว่า
ได้
เอาไปเฮ็ดจะไหน
ร้องเพลงตอนเช้านี้
ไปแกล้งก็แสบได้
สบายดี
สบายดี
ไปใส่เนาะทางนั้น
จะไปเกลือเป็ด
ตัด
ฮะ
เกลือเป็ดนะแม่
โอ
ตัดเนี่ย
้ บรรยากาศดียามแลงเนาะ
แกงง่วง
เขาแต่ว่าปีนี้บ่อยากงามเนาะแม่เนาะ
เขาว่า
นั่นแหละ
จะเรียนยังเอาเอาเบียร์เอา
อ่ะ
เพิ่นสิเอาใจมันเด้ไปแกงหั้นเด้
บอก
เดี๋ยวเมนูเฮามื้อนี้ก็คือน้องนัดเพิ่นสิเอา
สีแกงฟรีใส่ไก่บ่
ใจ อ่าหยวกกล้วยเนาะเพิ่นเนาะ
มันหาอยู่นอกคุณแม่บัดนี้
หยวกไก่
<laughs>
คุณหนึ่งจ้ามาหนึ่ง
แกงฟรีใส่หยวกไก่
เออน้องนัดเพิ่นสิเอา หยวกกล้วยไปแกงไปแกงใส่ไก่เนาะทุกคนแล้วก็ใส่ปีมันนำ
กล้วยทองแล้ว มันที่คม
ตัวท่านทอง
บ่
เอาตัวท่านถอกแล้วหั่นน่ะ เอาบ่
เออ
ตัวทองแล้ว
เขาบ่ได้เอาใน
มันบ่แซ่
ปีตัวนี้มันบ่เป็นตะกินในหยวกอันนี้
แม่นซะบ่
มันจ้างไงเนาะ
แม่น
เอาตัวมันบ่ทันถอ
เอาโตมันกำลังเกิดหั่นแต่ว่าเนาะ
นี่เอาตัวมันกำลังเป็นจังสิ
เออเออแม่น
เออ มันกำลังเป็นยอนแนวนี้นี่
เนาะลืมไปเนาะ
จังได้หยวกค่ะ
ตัวนี้
เอาบ่คันจะสิเอาหยวกหันนี่กกนั่นค่ะ
สิห่านเลยบ่ล่ะ
กกใหญ่นี่กกนี่ กกไหน
นี่กกนี่ก็ได้นี่
กกที่มันอันนั้นฮะ
ใหญ่ก็ได้
ถอก
หันตัวนั้นมันกำลังสิท้อ
เสียหลายใบมันนี้
เออก็เอาไว้เฮ็ดห่อกะต้มมื้ออื่นเฮาก็ไว้ตากแดดมื้อนี้เฮาจังมาตัดเอาใบมัน
ไปแกงเสปีน้ำบ่
เออใส่ปี
หยวกอัน
แกงพี่ชื่อว่าหรือแกงหยอก
ใส่แต่ปีก็ได้นะ
เออ
ใส่ปีแหละ
แล้วก็ต้องท้องหัว
เออเอาอีกหัวหนึ่งปีค่ะหันเดวันตัดเอาอีกเครือหั่น
เดี๋ยว ข้าว
เอา
ดึงไป
จะดึงเอาต้นมันย่างมาพี่จะดึงต้นมันเข้ามาหากันพี่เออ
จำจำเอิญขั้วนะ
เออ
ยากกว่า
ฝ่าเด้อ
โอเค ใช่อีดอกสั้นน้องรัดเพิ่นใหญ่อยู่
นะ
ดึงหมากมันนะดึงแต่หมากมันเออ
ดึงขวานมันมาเออโดย
เออ
ดังมากค่ะคนจังมาก
ดึง เด้อ
ผมข่อยสั้นๆผมข่อยบ่ยาว เฮาต้องเวลาเฮาเอาปีเอากล้วยเนาะทุกคนเฮาก็ต้องได้หั่นต้นมันเลยเนาะเพราะว่าให้มันเกิดใหม่เพราะมันเป็นแต่เออให้หน่อมันแตกใหม่พี่น้อง
ให้น้องมันแตก ไอ้ใบมันโผล่ เอาออกมาก่อนอันนี้
โอ้ปลาเขือบักใหญ่มัน เฮากินกล้วยเบิดอันนั้นเฮาจังมื้อเนาะเฮ้ยเนาะ
ฮะ
เบิดสวนเนาะเนาะจังมื้อ
ว้าสิบ่ตุ้ยก่อนบ่
บ่กินกล้วยบ่ตุ้ยได
โอ้
แฮงทรายดุสะดวกดีป๊อบ
โอ้มาคอยออนโซนนะฮอย
ใหญ่อหลี
ไปเดี๋ยวให้มาถ่ายคลิปเก็บมาฮอยเด้อ
โอเค
โอ้
อ้าวกล้วย
ยเขาให้มึงอ่ะ
<laughs> ดุดสนอยู่เนาะ
เขาไม่ให้มึงอ่ะไม่ ให้มึงอ่ะถึง
ตีตะวันบ่ลงน้ำค่ะ
พี่น้อง โอ้มันแตกเดี๋ยวมันไม่ว่ามีคนมาจากฮันดิ
แตกบ่
มันถือกับอันนั้นบ่
เออมันบ่แม่นมันน่าจะแบบว่า
มันตึงสิบ่
มันน่าจะมีหยังจับมันจอมัน
จะซื้อไหนบ่
ป้าเบื่อหันเป็นอยู่ว่าน้ำใหม่วัน
เป็น มันจะแกงเขาใหม่หน่อใหม่ก็มีอยู่
สองมือสองมือไอ้เฮ็ดจังซี่
เออมื้อหน้าก่อนมื้อแลงเฮาสิเฮ็ดแกงปีใส่ไก่ให้น้องรัดเฮ็ดให้กินเนาะพี่น้องแซ่บๆเด้อซะ
เออ เออ
ปานมันเปื้อนได้ลูกอย่าอุ้ม
แม่
ต้อง
ใส่หัน
โทรไปท้าอีเมลก่อนว่าจะยังนี่
ป้า ถามสูตรบ่
ผักมาเด้อ
เออแกงปีก็คือเฮาแกงหมูแกงหยังหั่นแหละแกงอันนี้
ก็คือ
ใส่
มีแต่
อ้อมหั่นแหละ
คือกันทะเลเฮ้ยแซ่บ
แต่ไฟ
กันก็เฮ็ดเป็นคือกันแต่ว่าข้อยอยากให้เจ้าเฮ็ดให้กินหั่นนะแบบว่า
ไฟตู้ บอกกันเลยครับบ่ได้เคยเฮ็ดได้มีแต่กินซิมือแม่
เออเดี๋ยวสิบอกโอเค ใส่ผักอีตูอยากเดี๋ยวสิบอกก็แซ่บเท่ากัน
ให้เอื้อวันถือกล่องแบกกล้วยพี่
เออ
จะสิแบกบ่
มาข่อยถือเองก็ไหลกว่าเอ้า
นะแป๊บนึงขอตัด
ข่อยอีต้นเจ้าเจ้าใส่ให้งานจะได้
แบกอย่าให้มันถือเสือเด้อ
อืมเสือ
มันสีดำยางมันน่ะ
ใส่เสืออิหยังคือบ่ใส่
บ่ข่อยก็เฮ็ดจังซี่อ้าว
เออ
บ่ข่อยถือจังซี่ไปย่าง
ปีดิสาว
แบกเอา
เนี่ย
มาปีขอยสิถือ
ให้สายป่านเดี๋ยวถือ
ได้อยู่ได้อยู่
ป้าให้สาวหน่อยแบกกล้วย
เอาอันนี้ออกอีก
สาวเอาหน้าปกเลยผู้สาว
เดี๋ยววัน
เออเอาเอาน้ำโป๊กมาหา
ขวัญมานี่
เอา
มายืมก่อนค่ะ
โอ๊ย
อีหยัง
จะเอาขวัญมันออกอีกเขาจะถืออันนี้มันจังบ่เปื้อน
เอา
แล้วค่ะไปยืนอยู่พุ่นซะไปยืนอยู่บนไปสิออกพุ่น
โดย เออ
มันจึงสิเจ๊
เอา
ฮะ
เขาถืออันนี้มันจังสิบ่เปื้อนมัน
ผู้ไปถืออยู่พุ่นเฮ้ยมันขับร้ายเขาดี
นี่
อะไร
ไป
ได้สองเครือเนาะพี่น้องแล้วก็ปีอันหนึงปะ
มาเป็นผู้สาว
พอยากเอาใส่เสืออยู่อย่ามันเปื้อนบ่ได้เปลี่ยนเสือ
สาวสวนมานี่
บ้านบ่สุกเนาะอุดมสมบูรณ์ขนาดกล้วยเกี่ยก็มีโอ้
ยังอีกแล้วฮะพี่น้องแต่ว่า
ย แต่อยากมายามคือปีอยู่แนว
ท่านในตัดปลาไปก่อน
ตอนนี้ยังไม่ปี
อู้แดงมาใหม่แม่งเลย
พย้อนอีเมลแล้วคายไปแน่แล้วเดี๋ยววัดเนาะ
แม่
กล้วย
คอยตัดบางอันนี้ก็เจ็ดเครือเจ็ดเครือก็ได้สองแสน
ไม่ก่อนนี่ได้เนี่ย
ปลาย
โอ้ยางมันเหี่ยวแล้วยางกล้วยที่
ไป
แบกเอาเอาก้นมันตั้งใส่บ่าเออก้นมันมองมันบ่มียาง
เสีย ได้ได้ไหนนี่ไปถูกย่างลูกอะมามาไทยนั่น
ภาพระปก
ไทยยังวะ
ใส่นะป๊อก
เออเอาเผาเลย
อาจจะปานถือปี
หนึ่งสายปลาแน่มึงกล้อง
สายปานเยี่ยม
เย้
หนึ่งสองสาม
เหมือนเนาะ
เออไป
ไปได้อยู่งาม
ฮะสาถือมา
เออหน่อยนะเฮ็ดได้ของเด้อแต่มันได้จักสิบปลายนาที
ถ้ายังชั่วไหน
ฮะ
โอ้ปล่อยสิบ่ต้องให้
เดี๋ยวค่อยอาบน้ำกับสาวหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวค่อยอาบน้ำกับสาวหน่อย
ท่านมีน้ำกอกอาบนี่คือสิพักเนาะวันเนาะ
เนาะ
ใส่สินซุมเฮานะสาวลาวอาบน้ำโอ้ยสิเลิศเนาะนี่ได้น้องดัดมันพาไปอาบ
เออ
ใช่สิก็บ่อยู่เอิกบ่
มันยังมีนุ่มเฮ้ย
แต่กระดุดลงหั่น
เออบ่ใช่สิแล้วก็บ่มีนมนั่น
บ่หาแต่นี่ก็ได้นะไปอาบอยู่น้ำเซก็ได้
เนาะ
อืม
ทำรัดคนขอ
เออโลด
ทั้งท่าน้ำเซนะ
ข้อยว่าหนาบ่เป็นกูบ่กล้าใกล้ดอก
โอ้แต่ว่ายน้ำบ่เป็นเนาะ
ข้อยย้านเด้ว่าสุพาไปวังเวียงมึงน่ะ
บ่
พี่กายไปขี่เหือน่ะ
มามา
โอ
เกือบตาย
้
ยังมายังมา
โอ
ลาเลยไปพุ่น
สาวน้อยนะ
อ่าฮะ
บ่กล้าใกล้น้ำ
ทำรัดคนของกับอาบน้ำยังอะไรวะ
หอยอันนี้เนาะ
ได้
หลายหอยเสรีนำอึด
หอยมาเก็บมันก่อน
มีสาวอยู่นะอีผู้ไม่เฒ่า
อ้า เฮ็ดยังนอนเนาะ
เฮ็ดนะ
เออมันแก่แล้วฮะ
เอาขยะไปถอกต้มคุ้ม เออ
เพราะว่าประเทศนี้มันหนึ่ง
นี่ว่าเก็บมาหอย ต้มคุ้ม เจะของสองเอาขึ้นมายางนี้ปะกล่องตัวเองวันนี้เจะของสองป้าทองเป้บ่เนี่ย
มามาพี่
แม่นทีเดียวพอไป
ป้า
อ่ะเขาคิดว่าหยาเลยค่ะ
ว้า
โคตรงามเลยว่ะ
งามเนาะ
เออ
ข้อยก็อันนี้
งามอีดีพี่น้อง
มันเกิดเองมันสิงามแล้วก็ตัดเลยนะ
เออ ว่าปลูกคณะจะตายยังบ่เป็นเนาะ
เวลาเราตัด แม่น
เอองาม
ต้องตัดมันเลยแล้วก็อันนี้เลยมันก็ป่ง
อืมหลานเขาบอกเขาฟังยากแล้วว่ะคือบ้าน
เดี๋ยวเราสิเฮ็ดกินตอนแลงพี่น้องถ้าเบิ่งว่าสิได้กินอิหยังเฮ็ดหยังกินสู่
กินข้าวกินแล้ว
สาวน้อยสาวน้อยสาวรัด
จับคนเลยเนาะ
มีอีกอยู่เครือหนึ่งใหญ่
เอาสองอันมันจะ
เนี่ยเบิ่งปีอยู่แถวนี้
เออเบื้องนี่เดี๋ยวบ่มีบ่
มันมีแต่ว่ามันบ่ทันสุก
มันมีบ่ทันสุก
เออ
เบิ่งเก่าพุ่นละ
ย่าง
มามาเป่าปีก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสิบ่พอได้อันเดียว
ใส่ปี
คันมัน
มันต้องเอา
ละลาย
บ่ได้เราก็เอาอันนั้นเนาะเอายอดมันเนาะ
เออเอาตัวอันนั้นต้นมันแต่ว่าเอาใจมัน
บวกมา
เหยื่อกล้วย
หยวกมันก็แกงใส่ปีได้ติเนาะ
โอ้บรรยากาศดีอะดิ
ใช่อีหยังอ่ะ
เออวันไปไทยจักเดือนเด้อวัน
เดือนปลายติ
ป๊าดไปโดนขนาดเนาะ
ไปโดนตายไปตลอด
โอ้ก่อนใหม่ก็มีขอคิดว่าแกงใส่ไก่ได้มึงหนึ่งนี่
ข้าวเดียว ไก่ก็มี
ลูฟี่
บอกไว้ตรงนั้นน่ะ
อืม
เอาบ่หลาย
เดี๋ยวหิวเขาเลยได้นี่
แม่
เดี๋ยว
ยังช้าช้าตี
ยังซะซะ
หนึ่งสองสามมา
เป่าปีก่อนพี่น้องเอ้ยบ่พอเนาะ
เบิ่งก่อนว่าที่อีก
ป้าบักหยาเขาซ้ำสิเก็บไว้ยา
เป็นลม
เพิ่นฮอดอันนั้นซะอาเนาะมิดเสียงเพิ่นน่ะนะ
แล้ว
อ่า
ปูนมันเดืองหดดุมเพิ่นเด้อเนาะทุกคนเป็นทุกไห้เลยพี่น้อง
ของผู้อื่นก็เป็นอันนั้นเป็นเบิด
เขา สิบ่ได้หลายดอกปีเนาะวันเนาะเขาเนาะ
แม่นที่สิบ่ได้
มันเดืองแห้งอีเลยพี่น้อง
ได้กินก็ดีแล้วนะ
นั่นแหละเมื่อกี้
ย้านแต่บ่ได้กินหั้นติ
มันสร้างสิเป็นปุ๋ยก็ใส่แล้วแต่ว่า
แม่น
มันก็อืมบ่งามดีเนาะ
เอา
เดี๋ยว
สองมือบ่
น้องรัดมื้อแรงว่าจะว่าจะสิไปเก็บหอยเรือจักหน่อยนี่
เออเล็กน้อยแหละ
จักหน่อยนี่เนาะจังบ่ค่ำเนาะ
เป็นเด้อค่ะ
เออ
ยามแลงสิได้เก็บหอย
บ่มีโคมบ่เลย
นี่อีแล้ว
เออตอนแรกก็ได้
ไป
ระวังตกขุมเด้อ
เฮ็ดกินก่อนก็ได้
เออไปย่างดู มีอีบ่
แต่มากัน
นี่บอกกล้วยตัวนี้ก็ตื้อก็ตื้อ
อันนี้เนาะพอไปจองยังไง
เออ สิเป็นมีอีบ่น้อ เด่นอันคืออันนี้ก็ใกล้สิตื่นเลย
ตายบ่ล่ะ บกตัวนี้ก็ตื้อ
เออ
มามาเก็บเก็บนะคะ ละลายละ
โอ้ยตื่นคือคิดว่าคน
ถ้าสิเก็บไปขาย
เดือน
โอ้ย
สายปานปลาเขื่อนนี่น้องรัด
กล้วย
โอ้
ตัวนี้โอ้ไปขายอยู่บาเฟ่ด้วย
งามมาดีเนาะ
ถ้าตัวนี้จะเหลือง
บีละสหาพันถึงได้เด้อ
นี่ก็เรื่องไหนได้เนาะ
ค่ะเออเออ เออ
เออ อุ้ยกล้วยแฝด
เหลืองค่ะตัวนี้
เอาอยู่บ่
อร่อยดูได้นี่
ว้า
เพราะว่า
วน่ากินจัง
มันสุดแหละ
เอาเลยเนาะ
ว้า
เออ มันเดืองเลย
วตัวนี้โตแล้วน่ากินจัง
มา มาสิตัด อย่าบอกปานอย่าบอกเด้อหนึ่งสองสาม
โอ้ย
ถือก่อน
ตัว
เดี๋ยว
ไป
ไหนอะไรวะอ้าวบ่
ก่อนสิตัด ฮะ
ตัวไหน
กันเด้อ
เอาตัวมันง่ายมือเขาซะ
ตัวไหนก็อันนี้อยู่ได้หรือว่า
เขาบ่งามเลยดิ ผู้มันตายก็มีเนาะเขา
ไหน
เด้มันตีแห่เลยตัวตี
เออเนาะ
ตีแห่กว่าตัวนี้อีก
มึงไปเอาใส่
เหลืองได้ เอาตัวใดอีก
สวยตายบ่เดี๋ยว บ่ได้ปลูกใหม่
เมื่อก่อนสิย่างอันนั้นสายปาน เห็นบ่ปีกล้วยมีบ่
ตัวนี้บ่ทันออกเนาะ
อืม ถ้าก็เป็นอันนั้นหยอดออกมา อุ้ยสาวลาวเก็บกล้วย
ไปขาย
ตัดกล้วยไปขาย ไปเลี้ยงผู้บ่าวน้อย
เนาะเรื่องไหนเนาะ
เออเรื่องเนี่ยตัวนี้เห็นบ่
เออสิสุกแหละไปไปย่าง
เออ
ไปเข้าหมอไปเด้อ
คือคือเนาะน้องรัดเนาะ
ดาบอีก ดาบเป็นหมัดเป็นหมัด
สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ สะอ่อนแบบนี้ เนาะแบบอยู่ธรรมศาสตร์กล้วยสุกคาเครือจังซี่นะอู้อันนี้เราตัดไปบ่บ่พอละมื้อก็สุกแล้ว
พาอยู่หันแหละเด้อ
เรื่องตัวนี้เรื่องผู้ผู้ที่เขาหมอเด้อบ่แดง
เฮ็ดอันนั้น อบบ่
เฮ็ดหลายก็เหยาะเกลืออะไรไข่เหยาะ
มีอยู่บ่เอ้อวัน
โอ้หาหมอสุกเนาะ
ครับเห็นบ่
กกอิหยังอันนี้
เราก็สิอยู่ประมาณ
กกกะเหล่า
สามสี่มื้อเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
เบิ่งตามตัวจริงนี่ล่ะพี่น้อง
มีบ่แม่
ไป
ปะคลิปนี้สาวน้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องรัฐแล้วก็สาวน้อยนะพี่น้องจะได้ก็
แม่น แล้วก็ฝากทุกคนไปเบิ่ง อี พี ต่อไปนำเด้อในช่องน้องดา
แม่น ฝากติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้สองสาวนี่เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่
ก็นั่งเป็นกำลังใจให้สาวๆแหน่อันนั้นสู้แดดสู้ฝน
อี พีหน้า แม่น ขี่รถมาเองนะครั้งแรกเด้นี่พี่น้อง
ทนฟ้าทนฝน ตกใจก็จะเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย
เนาะ ไปขอขอมกขอบใจเบิดสุขุทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายสายปาน
บาย